วันนี้วันพระนะ เราก็ชักชวนลูกหลานไปสั่งสมบุญที่วัดใกล้บ้านหรือวัดที่เราคุ้นเคย และอย่าลืมอุทิศบุญกุศลไปให้แก่หมู่ญาติทุกคนที่ล่วงลับไปแล้วด้วยนะ วันพระขึ้น15ค่ำบุญครอบฟ้า เพ็ญแจ่มจ้าเจิดจรัสพิพัฒใส สร้างบารมีบุญกุศลมงคลชัย อุทิศให้ญาติทั้งหลายผู้วายชน วัฒนธรรมประเพณีศรีศาสนา ทรงคุณค่าพร่างพราวสกาวผล ความกตัญญูกตเวทีความดีคน คือบุญตนคือบุญญาติวิลาศวิไล ในที่สุดนี้ขออำนวยอวยพรให้ทุกท่านพบเจอแต่สิ่งที่ดีๆ มีความสุขกายสุขใจ เป็นมหาเศรษฐีผู้ใจบุญ ค้ำจุนพระพุทธศาสนาตลอดไป ทุกท่านเทอญ เจริญพร